แล้วสวัสดีครับผมแหลมนะครับรับบทเป็นบางนะครับนักเรียนอาชีวะกนกหรือว่ากนกอาชีวะนะครับ คือเท่าที่ผมได้รู้จักบางนะครับบางอยู่กับผมมาช่วงหนึ่ง แล้วก็เป็นการเรียนรู้ ของผมด้วยบางเป็นเด็กมีปัญหา บางเป็นเด็กมีปมเป็นคนที่เคยผ่านการสูญเสียที่หนักหน่วงตั้งแต่วัยเด็กทีนี้บางก็ใช้ชีวิตอยู่กับกับพี่สาวสองคนหลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตอยู่ในสลัม
กูทำเพื่อพวกเรา มึงอะทำเพื่อใคร โรงเรียนมึงเหรอ เพื่อนมึงเหรอ ศักดิ์ศรีมึงวะ
อันนี้คือสิ่งที่ผม เข้าไปเจอปมปัญหาของเขาผ่านการเรียนการแสดงผ่านการนำตัวเองเข้าไปเรียนรู้เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้สอนไม่ได้อยากให้เอาตามแม้แต่อย่างเดียวเลยมีแต่ความหายนะทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผู้กำกับเองก็ตามพุทธตัวหนังเองนักแสดงทุกคนนำมาถ่ายทอดเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับใครที่ติดตามรอชม อัลบั้มหน้าก็ถึงเวลาแล้วครับของอัลบั้มนี้แหละ อัลบั้มที่สองของ โฟร์คิง โฟร์คิง สองนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยังรอติดตาม ผมคิดว่ามันสนุกแน่ๆเลยเพราะผมเองก็สนุกมากๆในการเล่นหนังเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศทั่วโลก See you กนกเว้ย